ผมอนุพลจากแบรนด์ Mobella นะครับ จริงๆเราก็นิยามสั้นๆเลยครับว่าเป็นโซฟาไทยที่ไปโตที่เมืองนอกครับ จุดเด่นของแบรนด์นะครับก็คือเรื่องของความเป็นงานคราฟต์ของคนไทย อย่างตัวอย่างเช่นคอลเลกชันที่เราได้รับรางวัลตัวที่ชื่อว่าตะกร้อ เราเอาเรื่องของงานสานมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็มาบิดออกแบบใหม่ไปให้คนต่างชาติเห็นว่าอันนี้แหละเป็นคาแรคเตอร์ของแบรนด์จากเมืองไทย เรื่องของ BCG อะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือก Material เราบอกคุณได้ว่า story หลังบ้านคุณช่วยคนที่เขาผลิตไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นหนังเราลดการใช้เคมีอะไรต่างๆที่เราให้เขาเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ใช้งานที่ซื้อสินค้าจากแบรนด์เราครับภาคภูมิใจได้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนในการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเรามองว่าจุดสำเร็จของเราครับมันคงจะดีถ้าเรามีช็อปที่สามารถยอมรับสินค้าฝีมือของคนไทยแล้วกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกแต่ว่าการที่เราเริ่มส่งออกไปต่างประเทศได้นะครับก็คือได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเองนะครับมันอาจจะไม่มีกำลังมากพอเราไปออกงานที่ประเทศญี่ปุ่นที่ประเทศอิตาลีงาน Salone del Mobile ซึ่งแบบเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกหลังจากจบงานนะครับมันก็จะมีการติดต่อเกิดเป็นการดิวธุรกิจซื้อขายกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับเหมือนเป็นผู้เปิดประตูให้กับผู้ประกอบการอย่างเรา
เชื่อมต่อทุกมิติการส่งออก Connect the dot to global success สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ DITP Call Center โทร 1169 หรือสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าไลฟ์สไตล์โทร 02 507 8363 กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์